คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำการอัปเดตไปนะครับ ก็เนี้ยเป็นสองหน่อแรกของเขานะครับ ก็มาตั้งแม่ แล้วก็เป็นแม่พันธุ์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกดกมากนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการนะครับทำให้หน่อดกๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูหน่อครับ ครับต้นละประมาณ หกถึงเจ็ด หน่อ นะครับณปัจจุบันนะเนี่ยมีเป็นเต้าๆอีกก็มี นะครับ เห็นไหมเยอะนะครับ อืมนี่อันนี้อันแรกนะครับ ส่วนนี้ต้นที่สองนะครับ เอามาออกมาตากแดดก็มีด่างๆอยู่บ้างนะครับ เอาออกมาตากแดด ก็ด่างอยู่บ้างนะครับ นี่แล้วก็ ถึงแม้ว่าแม่จะเขียวเยอะนะครับ แต่ก็ยังให้ลูกด่างเห็นไหม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นสองหน่อแรกนะครับอ่าของแม่ต้นที่แล้ว นะครับ คลิปคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำการอัปเดตไปนะครับ ก็เนี้ยเป็นสองหน่อแรกของเขานะครับ ก็มาตั้งแม่ แล้วก็เป็นแม่พันธุ์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกดกมากนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการนะครับทำให้หน่อดกๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูหน่อครับ อืมกล้องมันเข้าไปไม่ได้เยอะนะครับ ก็ ยังไงดี มันเข้าไปไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะเห็นเห็นอยู่เนาะ เนี่ยหน่อก็จะเยอะอยู่ นะครับ ต้นละประมาณ หกถึงเจ็ด หน่อ นะครับณปัจจุบันนะเนี่ยมีเป็นเต้าๆอีกก็มี นะครับ เห็นไหมเยอะนะครับ อืมนี่อันนี้อันแรกนะครับ ส่วนนี้ต้นที่สองนะครับ เอามาออกมาตากแดดก็มีด่างๆอยู่บ้างนะครับ เอาออกมาตากแดด ก็ด่างอยู่บ้างนะครับ นี่แล้วก็ ถึงแม้ว่าแม่จะเขียวเยอะนะครับ แต่ก็ยังให้ลูกด่างเห็นไหม เออต้นนี้ด่างสวยเลยนะครับ แต่แม่เขาก็จะเขียวเยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนกับแม่พันธุ์เขาแหละแม่รุ่นรุ่นย่าเขาอะ ตั้งแต่รุ่นแม่เขาอะของต้นเนี้ยนะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ หน่อก็เยอะนะครับหกเจ็ดหน่อเลยนะครับ เราก็ลุ้นๆไปตากแดดไปนะครับ ส่วนวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เอามีดมานะครับ เอามีดมา เห็นไหมใบไหนเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม เหลืองๆเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะตัด เนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกไปเลยนะครับ เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ เริ่มตัดกันเลย โอเคมาครับท่านผู้ชม เราก็ตัดง่ายๆนะครับ สำหรับใครมีปูนแดงก็ทาปูนแดงก็ได้นะครับ ก็ตัดไปโชะ ได้แหละ ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราจะลุ้นลูกเขานะครับ ว่าลูกเขาด่าง ดีไหมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไว้แค่ห้าใบนะครับ เอาไว้แค่ห้าใบนะครับ ก็จะตัดใบที่เสียทิ้งนะครับ ก็ ใบนี้แหละ ตัดไป ตอนตัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีหน่ออยู่เนาะ เราก็ต้องระวัง ไม่งั้นเดี๋ยวหน่อขาดครึ่ง ก็ตัดไปนะครับ ส่วนใบนู้นก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เลี้ยงไว้สักสี่ใบห้าใบพอเนาะ นี่แหละคือเคล็ดลับเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยโทนเอานะครับ ปุ๋ยโทนนะครับ เคยมีบางคลิปที่ผมทำให้ดูไปแล้วเนาะ เออ สำหรับปุ๋ยโทนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ที่มันไม่เท่ากันเนาะ ชึบ เวลาตัดเราก็ดูนิดนึงนะครับ ดู ดูหน่ออื่นด้วยนะครับ อืม เน้นเบามือนะครับ ก็ตัดไปเนาะ ใบมันเก่าไปแล้ว ก็ไว้สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเอาออกสักใบหนึ่ง เอาออกไปนะครับ เอาไว้เยอะก็ รกนะครับ แต่ว่าใบมันก็ยังไม่ได้เสียเนาะ เอาไงดี เอาไว้เขาสังเคราะห์แสงเล่นดีกว่า เพราะว่าเท่านี้ก็เยอะพอแล้ว แต่ว่า เขาก็ต้องเอาไว้เลี้ยงลูกเขาอะครับ อืม เขาต้องเลี้ยงลูกเขา ก็ อย่าให้เขาเลี้ยงใบเลยเนาะ อย่าให้เขาเลี้ยงใบเลยนะครับ อืม ต้นไม้ใครเขียวๆเยอะๆเนี่ยก็เอาออกมาโดนแดดบ้างนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยตอนแรกมันก็เขียว เขียวเยอะเลยแหละนะครับ เขียวเยอะมากๆเลย แล้วก็ เอาออกมาโดนแดดร้อยนะครับ ก็ กลับมาด่างนิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหม เออ มันก็ยังด่างบ้างนะครับ ตอนแรกมันเป็นใบอย่างเงี้ย ทุกใบเลยนะ สี่ห้าใบ นะครับ ก็เอาออกมาโดนแดดบ้างนะครับ แล้วก็ สาเหตุที่ต้นไม้ใบเขียวเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเนาะ ตากฝนเยอะๆเนี่ยก็ใบเขียวได้ไหมได้ นะครับ เพราะว่าในในฝนเนี่ยมีไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนสูงมากเลย นะครับ ไนโตรเจนก็จะช่วยทำให้ใบเขียวเนี่ยหรือว่าพืชใบเขียวเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นก็ ช้างใครที่ด่างๆเนี่ยถ้าตากฝนมากๆนะครับ ช่วงนั้นก็จะ ใบเขียวโผล่ขึ้นมาเยอะเนาะ แต่ทั้งนี้ช้างเวลา เวลา มันเขียวๆเนี่ยก็เอาออกมาโดนแดดบ้างนะครับ ใบใหม่ก็มาลุ้นอีกทีเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับ เนี่ย หน่อเวลาตัดเสร็จนะครับ หรือว่าผึ่งเสร็จ เอาจริงผมจะผึ่งไว้ก่อนนะ ยังไม่กบด้วย ผึ่งแดดไว้นะครับ รอให้แดดออก ผึ่งแดดไว้สักพักหนึ่งให้มันอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะ ในนี้เพราะว่ามันชื้น ชื้นมากเลยนะครับ แล้วก็พอเวลาที่ พอเวลาที่ เราผึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาดินกบให้เป็นเนินๆอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางมันจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ โอเค สำหรับวันนี้วิธีการทำให้ตาหน่อเยอะ ก็มีเท่านี้นะครับ เป็น เคล็ดไม่ลับหรอกนะครับ มันเป็น เรื่องง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ลับอะไรนะครับ อ่าไม่ได้ลับอะไร หลายๆคนก็ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็คือได้ผลจริงนะ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ก็เป็นปุ๋ยโทนนะครับ ปุ๋ยโทนที่เป็นสูตรไนโตรเจนน้อยๆนะ อย่าไปใช้ที่สูตรไนโตรเจนเยอะนะครับ ไนโตรเจนน่าจะอยู่ตัวแรกนะครับ ก็อย่างออสโมโคสเนี่ยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ก็ ตัวแรกอะ ให้มันน้อยๆเข้าไว้นะครับ เวลาใช้ปุ๋ยนะ อืมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเขียวนะครับ สูตรไนโตรเจนให้มันน้อยๆหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ สอบถามผ่านทาง Facebook หรือช่องแชทก็ได้นะ ผมตอบผมตอบอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแชทส่วนตัวก็ จะตอบไวกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับ งานเยอะก็ทำแต่งานนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ เดี๋ยวพวกมัวแต่ทำงานก็ไม่ได้อัปเดตไปอีก ก็ต้นไม้โตเยอะเดี๋ยวจำกันไม่ได้เนาะ ก็สองหน่อนี้ เป็นสองหน่อของ ของต้นแม่ใหญ่สุดของผมที่ผมมีนะ อันนี้เป็นสองหน่อสองหน่อแรกนะครับ ก็ใหญ่อยู่เนาะ อายุก็ประมาณเป็นปีๆแหละนะครับสองหน่อนี้ แต่ก็โตไวนะครับ ลงดินก็โตไวแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ